ครับก็มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับวิถีช่างนะครับ คลิปนี้ครับเราจะมาดูเครื่องตัดหญ้า Honda สี่จังหวะเนาะอันนี้ผมรื้อออกมาแล้วแหละครับ เครื่องนี้นะครับเอ่อ เครื่องน็อกนะครับแหวนติด แหวนติดแบบนี้นะครับน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ เกิดจากน้ำมันเครื่องแห้ง มาดูครับว่าผมเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ เนาะ ข้อเหวี่ยงใช้ได้นะครับส่วนมากผมจะไม่เปลี่ยนนะครับข้อเหวี่ยงเป็นข้อเหวี่ยงแท้นะครับ ไอ้ที่จะเปลี่ยนนะครับก็มีลูกปืนนะครับลูกปืนข้างข้อซ้ายขวานะครับ ก็มีลูกสูบลูกสูบเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับลูกสูบแหวนผมใช้เป็นของแท้หมดนะครับ ก็มีซีลข้อเหวี่ยงนะครับ ซ้ายขวา วาล์วไอดีไอเสีย สลัก ลูกสูบ
你了，
ตะเกียน อันนี้แหวนนะครับแหวนลูกสูบแท้นะครับ แล้วก็มีซีลก้านวาล์วนะครับซีลก้านวาล์วจะมีเฉพาะฝั่ง ฝั่ง ไอ ดี นะครับมีเฉพาะฝั่ง ไอ ดี นะครับ ซีลตัวนี้ต้องเปลี่ยนเลยนะครับขาดไม่ได้นะครับ ก็มี โอลิงฝาวาล์ว ฝาครอบวาล์วนะครับ หมดยัง ก็มีโอ สายพานนะครับขาดไม่ได้สายพานต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ ที่ที่ทำนะครับต้องเปลี่ยนดีไม่ดีก็ต้องเอาออกนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่เส้นใหม่ไปเลยเพื่อความ มั่นใจนะครับเพื่อความแน่นอนมั่นใจของเราด้วย หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับเปลี่ยนลูกสูบแหวนนะครับอันนี้ ต้องตีปอกด้วยนะครับอันนี้ผมไปตีปอกมาแล้วแหละ ทำการตีปอก ตีปอกใหม่นะครับ แต่พวก ถ้าเป็น Honda แท้นะครับอะไหล่เทียมผมไม่แนะนำเนาะ ไม่ว่าจะเป็น ก้านเทียม ลูกสูบเทียมอะไรพวกนี้ผมไม่แนะนำเนาะ ใช้แล้วก็ ใช้ได้ไม่นานนะครับไม่คุ้ม เพราะว่าเรารื้อออกมาแล้วเราใส่ ดีไปเลยดีกว่านะครับ